หนูชื่อซอนค่ะ พ่อเป็นคนตั้งชื่อเล่นหนูว่ากุญแจซอน
ซอนมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เอากระเป๋าไปเก็บได้แล้วลูก
ค่ะไปเดี๋ยวนี้นะคะ แม่บอกว่าพ่อชอบเล่นดนตรี และดนตรีก็ทำให้พ่อจากพวกเราไปตั้งแต่หนูยังไม่เกิดด้วยซ้ำ หลังจากนั้นแม่ก็ต้องทำงานหนักมาก แม่เป็นแม่บ้านที่โรงเรียนค่ะ หลังเลิกเรียนหนูจึงต้องช่วยแม่ทำงานทุกวัน แม่สอนหนูเสมอว่าให้รู้จักเจียมตัว
แอลคุณพ่อซื้อสูทให้ใหม่เหรอ ใช่ตั้งหมื่นกว่าบาทแน่ เฮ้ย สวยจัง ดีเลยจะได้ไปซ้อมด้วยกัน ถึงชั่วโมงแล้วไปชุมนุมกันเถอะ ไปไปทุกคนไปกันเถอะ
แม้ว่าหนูจะมีความฝันใดก็ตาม หนูก็คงต้องเก็บมันเอาไว้ ความฝันที่คงไม่มีวันเป็นจริง ความฝันที่เป็นเพียงเรื่องตลกขบขันสำหรับเพื่อนๆ
เป็นอะไรลูก โอ้เงินตั้งเยอะไปเอามาจากไหน
หนูเจอตรงห้องน้ำมาแม่ไม่มีใครเห็นเลยนะแม่
อืม
อ่าเยี่ยมมากอ่ะขอคนต่อไปเลย นั่งตัวตรงนั่งตัวตรงนั่งหลังตรง เยี่ยมมาก
เงินก้อนนั้นทำให้วันนี้ความฝันของหนูเป็นจริงแล้วค่ะ
หนูขอมาเข้าสมัครวงดุริยางค์ค่ะ แล้วหนูก็เอาแซกมาด้วย
ค่ะขอคุณครูดูหน่อย โอ้ แซกสวยจังเลย ได้มาจากไหนลูก จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องซื้อมาก็ได้นะคะ ของโรงเรียนมีเยอะนะ เคยเป่าหรือยังลูก
ยังค่ะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอนให้เนาะ ลองเป่า อ่า
ก็คงไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้ใครฟังถึงสิ่งที่หนูทำในวันนั้น
ออก
แม่นึกออกแล้ว วันนี้มีประชุมสมาคมผู้ปกครอง แม่เห็นคุณยกพลธรถือถุงนี้ ต้องเป็นของเขาแน่ๆเลย เดี๋ยวแม่ต้องเอาไปคืนเขา
แต่เงินตั้งเยอะเลยนะแม่ เรายิ่งไม่มีเงินด้วย
ซอน คิดอย่างนั้นไม่ได้นะลูก ถึงเราจะจนเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์นะลูก
เขารวยมากนะแม่ เงินนี้เขาอาจจะไม่เดือดร้อนก็ได้
เงินของใครเขาก็สำคัญทั้งนั้นละลูก บางครั้ง เงินนี้อาจจะเป็นเงินส่วนรวมก็ได้ อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนลูก
จริงค่ะแม่ งั้นเราเอาไปคืนเขากัน
พอดีว่าลูกที่ฉันเก็บเงินได้และคิดว่าเป็นของท่านเลยนำมาคืนค่ะ
โอ้ยตายแล้วเนี่ยเป็นเงินทุนของกลุ่มผู้ปกครองที่จะนำไปมอบให้เด็กยากจนใจหายหมดเลยค่ะนึกว่าหายไปไหนถ้าหายแล้วแย่เลยหนูเป็นเด็กดีมากเลยนะคะลูก แล้วหนูไปเจอเงินอันนี้ที่ไหนคะลูก
หนูไปเจอตรงห้องน้ำค่ะ
อ๋อ น้องซอนชอบไปแอบดูเพื่อนๆเล่นดนตรีที่ข้างห้องดนตรีอะค่ะ
หนูชอบเล่นดนตรีเหรอคะลูก
ค่ะ
เพื่อเป็นการตอบแทนความดีของหนูป้ามีเครื่องดนตรีเยอะแยะหนูไปเลือกเอาเลยลูกเดี๋ยวป้ายกให้อันนึงขอบคุณสิคะ หนูเป็นเด็กดีนะคะลูกรักษาความดีอันนี้ไว้นะคะลูก
ค่ะ
จริงอย่างที่แม่พูด ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เมื่อเราคิดดี ทำดี สิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นตามมาค่ะ